ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นข้อความขอให้พี่กลับบ้านปลอดภัยนะ สาวเห็นกระบะขนกล่องใบใหญ่ พอซูมดูข้อความที่เขียน ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ เป็นช่วงที่หลายคนนั้นได้ใช้โอกาสวันหยุดยาว เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัว ซื้อของขวัญปีใหม่ไปให้ครอบครัว ล่าสุดในโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok โดยเป็นคลิปขณะที่รถกระบะคันหนึ่งขนของเต็มหลังรถเดินทางกลับบ้าน โดยกล่องใบใหญ่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่า สู้โว้ยเอาไปให้แม่ สู้โว้ยเอาไปให้พ่อ ทำเอาใครเห็นถึงกับอวยพรให้เจ้าของรถเดินทางโดยสวัสดิภาพ ในขณะที่เจ้าของรถพอได้เห็นคลิปของตัวเอง ก็รีบมาขอบคุณทุกคำชม โดยในกล่องคือตู้เย็นและเครื่องซักผ้าที่ตั้งใจซื้อไปเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ